เปิดราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสด ประจำวันพุธที่ 7 มกราคม 2569 พี่น้อง มื้อนี้ราคาปรับร่วงทั้งกระดาน ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% ข้าวนาปี ปี 68/69 ราคาคงที่พี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย กลับมาพ้อกันมื้อนี้ วันพุธที่ 7 มกราคม 2569 พี่น้อง มื้อนี้เปิดราคามา ราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังร่วงทั้งกระดานพี่น้อง มา มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคาข้าวแล้วก็ราคามันสำปะหลัง มันรวมมื้อนี้ว่ามีจังหวัดใดเป็นราคาแบบใด ไปรับชมรับฟังกันพี่น้อง มาพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคามันพี่น้อง มันสำปะหลัง ราคามันรวมพี่น้อง มื้อนี้ราคามันรวม จังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้ราคามันรวมเพิ่นรับซื้ออยู่ที่ 2 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง โคราชสีคิ้วมื้อนี้ราคารับซื้ออยู่ที่ 2 บาท 45 สตางค์ต่อกิโลกรัม ชัยภูมิมื้อนี้ราคา 2 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง ราคามันรวมเด้อพี่น้อง มันรวมมันไร่พี่น้อง ชลบุรีมื้อนี้ราคาวัดแป้ง 30% พี่น้อง วัดเชื้อแป้ง 30% 2 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัม บึงกาฬเซกาพี่น้อง มันรวมรับซื้ออยู่ที่ 2 บาท 20 ตังค์ต่อกิโลกรัม นี่ก็ข้อมูลจากพี่น้อง FC ทางบ้านซอยรายงานเข้ามาพี่น้อง เพิ่นซอยรายงานมา จังหวัดจันทบุรีมื้อนี้ราคามันรวมค่อนข้างจะราคาต่ำกว่าจังหวัดอื่นๆพี่น้อง บาท 90 ตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง มันรวมกำแพงเพชรมื้อนี้ 2 บาท 15 สตางค์ต่อกิโลกรัม อุบลราชธานีราคามันรวมเฉลี่ยอยู่ที่ 2 บาท 10 ตังค์ต่อกิโลกรัม ยโสธรราคามันรวม 2 บาท 35 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง แล้วก็ราคาโรงแป้งน้ำยืนมื้อนี้ จังหวัดอุบลราชธานีวัดเชื้อแป้ง 30% มื้อนี้ 2 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัม อำเภอเขมราฐมื้อนี้อุบลราชธานีราคามันรวมอยู่ที่ 2 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ขอนแก่นรับซื้อราคามันรวมเฉลี่ยอยู่ 2 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง บุรีรัมย์มื้อนี้ราคามันรวมรับซื้อเฉลี่ยอยู่ที่ 2 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลกรัม สกลนครราคามันรวม 2 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัม มื้อนี้โรงแป้งโชคยืนยงอุตสาหกรรม อำเภอขามทะเลสอ มื้อนี้วัดเชื้อแป้ง 30% เพิ่นซื้ออยู่ที่ 3 บาท 5 สตางค์ต่อกิโลกรัม วัดแป้ง 25% ซื้ออยู่ที่ 2 บาท 55 สตางค์ ราคายังคงที่พี่น้อง มื้อนี้โรงแป้งอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย วัดแป้ง 30% มื้อนี้ 3 บาท 10 ตังค์ต่อกิโลกรัม วัดแป้ง 15% 2 บาท 75 สตางค์ต่อกิโลกรัม นี่ก็เป็นราคาจากพี่น้อง FC ซอยรายงานเข้ามา มาต่อกันที่ราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดประจำวันพุธที่ 7 มกราคม 2568 มื้อนี้ร่วงทั้งกระดานพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร มื้อนี้ราคาปรับลดเหลืออยู่ 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน กาญจนบุรีมื้อนี้ปรับลดเหลืออยู่ 6,100 ถึง 6,500 บาทต่อตันพี่น้อง มาต่อที่จังหวัดฉะเชิงเทรา มื้อนี้ราคาอยู่ที่ 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน ชัยนาทมื้อนี้ 6,100 ถึง 6,500 บาทต่อตันพี่น้อง นครนายกก็ปรับลดลงเหลือ 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน นนทบุรีมื้อนี้ราคาเหลือที่ 6,100 ถึง 6,500 บาทต่อตันพี่น้อง มาต่อที่จังหวัดนครปฐม มื้อนี้ราคาลดเหลืออยู่ 6,000 ถึง 6,400 บาท ปทุมธานีมื้อนี้คงที่อยู่ 6,200 ถึง 6,600 บาทต่อตัน เพชรบุรีก็ปรับลดลงเหลืออยู่ 6,200 ถึง 6,600 บาทต่อตัน ลพบุรีมื้อนี้ราคาขยับลดลงเป็น 6,100 ถึง 6,500 บาทต่อตันพี่น้อง สิงห์บุรี 6,200 ถึง 6,600 บาทต่อตัน สุพรรณบุรีมื้อนี้ราคาปรับลดลง 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตันพี่น้อง ก็ถือว่าราคาปีใหม่มา ราคากลางออกมาสองมื้อพี่น้อง ราคาปรับลดลงพี่น้อง ราชบุรีมื้อนี้ราคา 6,100 ถึง 6,500 บาทต่อตัน พระนครศรีอยุธยาก็ปรับลดลงเหลืออยู่ 6,200 ถึง 6,600 บาทต่อตัน กำแพงเพชรมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 5,700 ถึง 6,100 บาทต่อตัน ก็ปรับลดลงพี่น้อง แล้วก็พิจิตรมื้อนี้ราคาลดลงเหลืออยู่ 6,100 ถึง 6,500 บาทต่อตันพี่น้อง และก็นครสวรรค์ 6,100 ถึง 6,500 บาทต่อตัน พิษณุโลกมื้อนี้ 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน เพชรบูรณ์มื้อนี้ราคากลางอยู่ที่ 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน ก็ปรับลดลงพี่น้อง อุตรดิตถ์มื้อนี้ราคา 6,300 ถึง 6,700 บาทต่อตัน มื้อนี้ราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดมื้อนี้ปรับร่วงทั้งกระดานพี่น้อง หลังจากปีใหม่มากะ ราคาข้าวก็ปรับร่วงลงพี่น้อง มาต่อกันที่ราคากลางข้าวหอมมะลิ ข้าวนาปี 68/69 ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% มื้อนี้ราคากลางคงที่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ ราคานิ่งอยู่ที่ 16,200 ถึง 17,000 บาทต่อตัน นครราชสีมามื้อนี้คงที่อยู่ 15,500 ถึง 16,500 บาทต่อตัน แล้วก็ร้อยเอ็ดมื้อนี้ 15,800 ถึง 16,800 บาทต่อตัน ขอนแก่นมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 15,800 ถึง 17,200 บาทต่อตัน ยโสธร 16,000 ถึง 17,500 บาทต่อตัน อุดรธานี 15,500 ถึง 16,500 บาทต่อตัน กะราคานิ่งคงที่พี่น้อง มาต่อที่จังหวัดอุบลราชธานี มื้อนี้ 16,500 ถึง 17,000 บาทต่อตัน กะราคาคงที่ ศรีสะเกษมื้อนี้ 16,000 ถึง 17,500 บาทต่อตัน สุรินทร์มื้อนี้ราคากลางอยู่ที่ 16,200 ถึง 17,000 บาทต่อตัน ส่วนราคาข้าวเปลือกเหนียว กข 6 มื้อนี้ขอนแก่นปรับลดลงเหลืออยู่ 12,000 ถึง 12,700 บาทต่อตัน ก็ปรับลดลง 100 บาทต่อตันพี่น้อง อุดรธานีมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 12,000 ถึง 12,800 บาท นี่เป็นราคาข้าวเปลือกเหนียว กข 6 ข้าวแห้ง ความชื้นบ่เกิน 15% ข้าวนาปีพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าราคาข้าวกะ ข้าวเจ้าหอมมะลิข้าวแห้งราคาคงที่ ส่วนข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดมื้อนี้ร่วงทุกจังหวัดก็ว่าได้พี่น้อง ก็เป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลัง ชาวนาข้าวเนาะพี่น้องนะ สู้ๆ เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง แนวโน้มปีนี้บ่แม่นสิราคาร่วงหรือจะเพิ่ม ก็มาลุ้นกันอีกเทื่อ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ